บัวยอดปราสาท หินทรายขนาดสูง สี่สิบแปด เซนติเมตร ศิลปะลพบุรีหรือศิลปะขอม อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด อำเภอปราสาท Lotus fragment from top of the Prasat sandstone height forty-eight centimeters Lopburi of Khmer art. Eleventh to twelfth century A D from Prasat district. องค์ประกอบของปราสาทนะคะ เป็นแบบนี้ ลูกมหวด บาราลี ทับหลัง ด้านขวาจะเป็นเรือนธาตุนะคะ ก็คือแล้วก็ฐานปราสาท ด้านบนนะคะ กลีบขนุน หรือนาคปักนะคะ นี่คือกลีบขนุนหรือนาคปัก บันแถลง เครื่องยอดอยู่ด้านบน ตรงนี้จะเป็นเครื่องยอดทั้งหมด มีลูกแก้วแล้วก็บัวยอดเมื่อนะคะ ศิลาจำหลักพิพิธสมบัติเมืองสุรินทร์ห้องนิทรรศการชั่วคราว เครื่องใช้ศิลา เครื่องมือเครื่องใช้หินนะคะ มีตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ ขวานหินขัด แท่นแม่พิมพ์ แท่นหินทรงกลม แท่นหินพร้อมลูกกลิ้งบดหิน กรอบประตูหินทรายขนาดสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ศิลปะลพบุรี สถาปัตยกรรมของปราสาทเขมร สถาปัตยกรรมเขมรหรือปราสาทในศิลปะลพบุรี ที่ค้นพบในประเทศไทย สร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด มีวัสดุหลักที่ใช้ในการสร้างปราสาท สามประเภท ได้แก่ หนึ่ง อิฐโบราณ คือดินเหนียวที่ผ่านการเผาไฟ ซึ่งมีการผสมแกลบหรือข้าวเปลือกเข้าไปด้วย มักเผาไม่สุกทั้งก้อน โดยแกนในของอิฐจะได้รับความร้อนไม่เต็มที่ ทำให้มีสีดำในขณะที่ผิวนอกเป็นสีส้ม ใช้ก่อเป็นผนังของอาคาร ปราสาทขอมที่นิยมก่อด้วยอิฐโบราณนั้น อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า หรือสมัยก่อนเมืองพระนคร แต่สำหรับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย พบว่าปราสาทที่นิยมก่อด้วยอิฐโบราณ ยังคงได้รับความนิยมมาจนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตัวอย่างเช่น ปราสาทศรีขอรภูมิ อำเภอศรีขอรภูมิ และปราสาทยายเหงา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สอง คือหินทราย เป็นวัสดุที่นิยมทำมาใช้สร้างปราสาทขอมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความแข็งแรง ทนทาน มีพื้นผิวที่ค่อนข้างละเอียด สามารถแกะสลักลวดลายที่มีความซับซ้อนได้อย่างงดงาม ส่วนประกอบของปราสาทขอมที่สร้างจากหินทรายได้แก่ กำแพง ผนังอาคาร เสานางเรียง เสาติดผนัง เสาประดับกรอบประตู เสาลูกมะหวด ทับหลัง บันแถลง กลีบขนุน ขื่อปลอมหัก ตั้งได้ฉาก นาคปัก บัวยอดปราสาท แท่นหินศิลาจารึก สาม คือศิลาแลงหรือคือดินเหนียวที่มีส่วนผสมของแร่เหล็ก ควอตซ์ ไมกา และหินกรวด เมื่อขุดเปิดหน้าดินขึ้นมาแล้ว ดินแลงจะมีสภาพค่อนข้างเหลว หากทิ้งไว้ให้ถูกอากาศสักระยะหนึ่งจะแข็งตัวในที่สุด โดยลักษณะของศิลาแลงนั้นมีรูพรุน จึงไม่นิยมนำมาสลักลวดลาย แต่มักนำไปใช้ปูทางเดิน ก่อกำแพง สร้างส่วนฐานและแกนในของปราสาท แต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์โปรดให้สร้างปราสาทขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยปราสาทส่วนใหญ่จะก่อด้วยศิลาแลง เพราะเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายกว่าหินทรายนั่นเอง